ค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official พี่น้องหมอลำที่เครื่องเอเยอะที่สุดโอ้แดนเซอร์ที่เครื่องเอเยอะที่สุดค่ะ มีจักเซตแม่
สี่
ป๊าด
จะมีเซตที่ห้ามาอีก กำลังสั่งอยู่พี่น้อง รอติดตาม
อลังการแฮง พี่น้องคันสังเกตตอนฟ้อนเสริมในไลฟ์สดเลาเปลี่ยนซุมื้อ
เปลี่ยนทุกฉาก
เปลี่ยนทุกฉาก
เวลาก็อีก
ทีมนางเอกคือตุ๋ยไปเลย
ถ้าต้องเปลี่ยนเขาบ่เปลี่ยนบ่ได้ดิคนที่ ซ้ำมันจะบ่สวยต้องเปลี่ยนตาม้
โอ
ไป
เราต้องเอาเลาเป็นตัวอย่างพี่น้อง แล้วเครื่องเอเลาหลายแรง เดี๋ยวเจอกันเปิดวงใหม่เลยเครื่องเพชร แต่บ่ได้สั่งดอกว่า เพราะว่ามันบ่ได้ได้บ่ทัน บรรยาก จ้า
กินข้าวไป
ยังบ่ได้กินข้าวอยู่ โอ๊ยลืมตั่ว นี่ค่ะพี่น้องเต็นท์พ่อโจ อีหล่าอุ๋งอิ๋งนั่นค่ะเปิดประทุนอยู่เพิ่นมักเปิดประทุนเดะช่วงนี้มันอากาศอบอ้าว นี่เต็นท์อีหล่ารักแพงพี่น้องค่ะ น้องบ่ได้มา เมื่อวานป๋อมแป๋มนอนหลับเกือบถ่ายอุ๋งอิ๋งบ่ทัน นอนหลับตั้งแต่ลงโชว์พี่น้อง ปู๊ยเพิ่นคือเฮ็ดดีแท้ สิรอดไปนี่ก็บ่ได้เดะ ป๊าด ขึ้นเบิ่งกันน่ะ บ่จ้า ปะโธ่ ปูสาดไปค่ะ ปูสาดไปค่ะ
ยังกันนะครับ
ปูสาดไปค่ะ
ปูสาหรือยัง โอ้ยัง
เอาอันนี้ทีมงานยืนบ่
เนี่ยครับผมมีงาน
หน้าฮ้านบ่นี่โอ้ยสุดยอดเลย
สิมีโอกาสได้เขามาบ่
เอาเป็นหยังค่ะ
พนักงาน
พนักงานเอาตอนเต้ยลาก็มาเลย
มันเป็นน้อย
ปลาข่อใหญ่อั่นแซ่บบ่ค่ะอยู่นี่
แซ่บครับแซ่บ
อีหลีบ่ค่ะ
แซ่บลองไปกินมึง
หนูก็นึกว่าปลาช่อนรสดีนึกว่ารสดีทา พันว่าปลาช่อนรสดีเนาะ หนูถามเขาเจ้าอยากมันจะเอารสดีทาแล้วก็ไปย่าง เขาเจ้าว่าแม่นมันแซ่บแหมปลาช่อนน่ะ
แซ่บ
โอ้โฮลูกสาวแม่ หนูนั่นแหละลูกหนูนั่นแหละ ซ้อมเด้าตั้งแต่วันๆพี่น้อง ลูกสาวมาหลายแท้บุนี่
สีหลายแล้วยามนี่ หลายแล้วยามเด็ก
บรรยากาศค่ะพี่น้องคะ
ถ้าคุณมาเป็นระบบ
ปูสาดเรียบร้อย อันนี้คือห้ามเลยค่ะ ห้ามลอดเข้าไปหาหมอลำ เพราะว่าลอดบ่ได้ค่ะพี่น้องคะ ปกติ FC เพิ่นก็ซื้อบัตรเข้ามาเพิ่นก็สิลอดเข้าไปหาหมอลำไปหาลูกๆ แต่มื้อนี้ห้ามลอดค่ะ มีกรงเหล็ก ผู้ใดเป็นเมียน้อยบอสโจแม่ ทางใดล่ะแม่ อ๋อ แม่แม่นบ่น่ะ เพิ่นถามแล้วผู้ใดเป็นเมียน้อยบอสโจ คือมาปูสาดใหญ่กว่าหมู่แท้ มีเรื่องแหละ พ่อโจต้องเคลียร์กับปัญหาครอบครัวดีๆ ปูสาดกินที่หมู่ค่ะ ถึงขั้นได้ถามหาเมียน้อยบอสโจ
ยกยากพร้อมได้กัน
แม่ปูสาดไปค่ะ
บ่
บ่นั่งบ่หรือว่าสิเต้นเอาเฮามื้อแลง
บ่ให้บ่ฮู้เต้นดอก
บ่รู้เต้น
ข้าหลานน้อย บ่ได้มาดอก
อุ๊ยเสียดายเนาะแม่
ข้าหลานน้อยๆแม่นบ่ได้มาดอก
ยากหลาน แม่เรายากหลานพี่น้อง เอาหลานมาเป็นหมอลำแม่มันค่อยบ่ยาก คือว่าเดะ แม่เราอั่นมาเบิ่งร้านแล้วก็สิเมียติแม่ แต่เห็นร้านเก่าพี่น้อง สุดยอดเลยค่ะ มารอบหนึ่งเลยเดะป๋อมแป๋ม อยู่หน้าร้านค่ะวันนี้ พบปะพี่น้องค่ะ เพราะว่าลงไปไม่ได้คากรง จะลอดก็ไม่ได้กรงเหล็กตันทาง กรงเหล็กตันทาง กรงเหล็ก พี่น้อง กรงเหล็กมันตันทาง ลอดไปข้างหลัง โดดก็ได้ตั่ว โตนเลยเดะ โตนร้านเลย ปื๊ด ปื๊ด
เป๋ ย
อิหยังพี่
คือเปื่อยเบยแต่ว่า
เปิ้นเวินก็ว่าเปิ้นเวินแหน่ เป้ยเว้ยพะนะอ้าย คือเป้ยเว้ยพะนะ
เปียงในเปื่อยเว้ย เปื่อยเว้ยแบงในเปื่อยเว้ย
อลิสคนสวย อลิสสวัสดีครับพี่มอส สวัสดีครับผม ไอ้ยิ้มหวานให้นะป๋อมแป๋มหน่อยไอ้ยิ้มหวานยังไงไอ้ยิ้มหวานยังไง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อารมณ์บ่ดี
อารมณ์ไม่ดีเหรอคะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยงอแงอยู่เหรอคะ
สวัสดีค่ะที่สวยเร็ว
ทูจ้ายังไงคะจ้าสวัสดีค่ะ
ๆอารมณ์บ่ดี
ยิงเถอะเนาะมื้อนี้เนาะ
เออมื้อนี้ยิง
เวลาอาจารย์เอ๋อาจารย์เอ๋น้องอลิสพี่น้องค่ะอีก2-3 ปีก็คือแล่นคุบกันละ <laughs> แล่นคุบกันหน้าฮ้านแล้วเออพี่น้องฝากผลงานเพลง cover น้องโซเฟียโซเฟียเป็นเด็กที่เสียงหวานมากๆเลยเพิ่นมักไปหาพี่อุ๋งอิ๋งพี่น้องค่ะมักไปเล่นนำพี่อุ๋งอิ๋งโอ้โฮบรรยากาศพี่น้องป๊าดแอดมินใหม่ทำหน้าที่แล้วโอ้อยากไปสอยดาวแต่บ่มีเงินทางนี้ก็เป็นห้องน้ำร้อยไร่ค่ะพี่น้องห้องน้ำร้อยไร่ของหมอลำนี่ค่ะทางนี้เพิ่นกำลังติดกรงลอยมาจีบฟรีทั้งที่มีแฟนแนบแอบอิงเอาความเนียนความนิ่งเปลี่ยนคีย์มากิ้งมาโกเอาความเนียนความนิ่งเจอกันคลิปต่อไปค่ะ